น้ำหอมของแท้เนี่ยนะคะมันมี layer ของมันค่ะ layer คืออะไรก็คือโน้ตน้ำหอมนั่นเองนะคะก็คือมีระดับของกลิ่นค่ะที่จะกระจายออกมาให้คุณชั้นแรกนะคะที่เขาเรียกกันว่า top note นั่นเอง top note นะคะจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาทีแรกเป็นกลิ่นที่คุณประทับใจที่สุดค่ะเป็นกลิ่นแรกที่คุณได้กลิ่น Middle note หรือ Heart note นะคะตัวนี้จะเป็นกลิ่นกลางแล้วค่ะก็จะเป็นกลิ่นที่ชัดเจนของตัว signature นั้นๆนะคะกลิ่นจะคงอยู่ยาวนานประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงเลยค่ะ Base note นะคะก็คือกลิ่นปลายละก็คือมันจะมันจะเริ่มจางลงแล้วก็มันจะนัวๆเข้ากับกลิ่นตัวของเราละคราวนี้มันก็จะเป็นกลิ่นน้ำหอมที่แบบเรียกว่าเป็นปลายน้ำหอมแล้วล่ะนี่คือจุดเด่นเลยนะคะของน้ำหอมแท้ทั้งหลายเพราะว่าเขาสามารถทำกลิ่นให้มันแบบมันมีโน้ตได้แล้วเราก็ได้สัมผัสกับความพิเศษของน้ำหอมของแท้ด้วยล่ะอย่างเก๋นะคะเป็นคนไม่ชอบน้ำหอมผู้หญิงเลยค่ะแต่ไม่น่าเชื่อนะคะเก๋ใช้ Chloé เจ้า Rose นี้ได้ก็คือแบบว่ามันกลิ่นกุหลาบไหมมันก็กุหลาบกุหลาบแหละแต่ว่าเป็นกุหลาบที่เราโอเคเลยเรารับได้ดูมานะ top note ของเจ้า Chloé Rose เนี่ยมันคือเบอร์กามอตกับเลมอนงงเนอะแต่โน้ตกลางนะคะมันจะเป็นกุหลาบมอญค่ะซึ่งกุหลาบมอญเนี่ยมันไม่เหมือนกับกุหลาบทั่วไปกลิ่นของมันนะคะมันไม่ฉุนมันทำให้เรารู้สึกว่ามันละมุนมากกว่าบวกกับว่าเขาผสมกับน้ำหอมตัวอื่นเข้าไปอีกทำให้มันกลิ่นติดทนยาวนานแล้วก็หอมละมุนดมแล้วแบบสดชื่นนะไม่ฉุนเลยอะค่ะสรุปแล้วนะคะน้ำหอมแท้มีทั้งหมดสาม layer ใช่ไหมคะสามโน้ตก็คือถ้าเกิดคุณใช้น้ำหอมแท้นะคะไงคุณก็ต้องแบบรู้สึกว่ากลิ่นมันเปลี่ยนแน่นอนแต่ถ้าเกิดกลิ่นที่คุณใช้นะคะไม่เปลี่ยนเลยอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะคะอาจจะเป็นน้ำหอมที่แบบหมดอายุเสื่อมสภาพมีตำหนินะคะหรือของปลอมนั่นเองค่ะวันนี้เก๋ใช้ Chloé Beau ชมพูนะคะแล้ววันนี้คุณใช้น้ำหอมอะไรคะคอมเมนต์มาบอกเก๋หน่อยนะ